สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเต้พัทยานะฮะเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันนะ ครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนครับไปเที่ยวทะเลฮะถ้าเกิดว่าใครที่มาพัทยา ผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดถึงทะเลนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับขับรถเบนซ์ Cla นะครับไปรีวิวรถแล้วก็ไปหาพี่ชาย เพราะว่าพี่ชายผมก็ทำรีสอร์ทนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มาพัทยาก็เชิญเลยนะครับที่ Rabbit Resort ฮะ ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้พัทยาก็จะมีฝนตกสักนิดหนึ่งนะฮะทุกคนครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่เป็น FC รถนะฮะช่วงนี้นะฮะรถค่อนข้างจะหายากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถมันแพงขึ้นฮะเจ้าของรถนะฮะไม่ค่อยปล่อยนะครับไปตีราคาไม่ค่อยจบฮะทุกคนครับก็มีหลาย ๆ คนที่สั่งรถไว้นะฮะแต่ว่าก็ยังหารถให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับไป เสียงฟ้าร้องมาฮะทุกคนครับไปก็ไปกับคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวฝนตก คันนี้ถ้าพูดถึงตั้งแต่อยู่กับผมมาเนี่ยปัญหาก็ถามว่าจุกจิกไหมก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าค่าซ่อมบำรุงก็จะแพงนิดหนึ่งนะฮะบางทีคือเราขับไปเนี่ยคือเราไม่รู้นะมันจะขึ้นว่าตัว C ใช่ไหมเห็นไหมครับในเวลาเราขับไปมันขึ้นตัว C นะฮะแต่เราสามารถปรับได้นะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นเหมือนว่า เหมือนคล้ายๆรถญี่ปุ่นเลยนะครับ คือเวลาเราจอดนะถ้าเกิดเราไม่กดอ่ะมันก็จะ เครื่องมันก็จะดับนะฮะแต่ว่าผมไม่ชอบนะ เพราะว่ามันเหมือนแบบ เหมือนเวลาเราเหยียบรถอ่ะเวลาจะไปนะมันเหมือนแบบ มันจะต้องแบบสตาร์ทใหม่สตาร์ทใหม่นะครับ โอ้โหเจอเด็กแว้นนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยผมจะรีวิวตัวนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้เราสามารถปรับได้นะนี่เราสามารถกดได้นี่คือตัว S นะฮะเห็นไหมครับ จอขึ้นนะครับเห็นไหมครับ คือจะเป็น S Sport นะครับคือเวลาขับไปเนี่ยมันจะเหมือนมันจะรู้สึกว่าเราเหยียบนะเห็นไหม เนี่ยฮะเห็นไหมครับ มันจะเหมือนแบบมันจะ ตลอดเลยมันเหมือนพวกรถสปอร์ตนะฮะเห็นไหมครับ เหมือนรถสปอร์ตนะฮะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะผมจะใช้หมวดประหยัดน้ำมันนะฮะ คือจะเป็นหมวดตัวนี้นะครับ นี่ผมจะใช้หมวดตัว E นะครับ ตัว E ตัวนี้มันจะขึ้นไหมฮะเป็น Eco นะครับมันจะเป็นเหมือนประมาณว่า รถจะ save น้ำมันขึ้นนะฮะ ตอนแรกที่เอามานะครับ ตอนแรกที่เอามาเนี่ย คือเราไม่รู้นะฮะคือเราไม่รู้อะฮะเหมือนว่าเราไม่ได้ลองใช้พอดีช่างพอดีไปที่อู่ช่างเขาแนะนำมาบอกเอ้ยลองใช้ตัวนี้ดูดิมันจะเป็นหมวดประหยัดน้ำมันนะตัว I ก็ถือว่าเป็นปกตินะฮะ วันนี้ผมก็เลยมารีวิวให้ทุกคนได้ชมว่ารถเบนซ์ตัวนี้มันสามารถที่จะกดปุ่มประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ เป็นตัว E นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น คนที่ชอบแนวซิ่งนิดหนึ่งก็ใช้หมวดตัว S เลยนะครับ นี่อันนี้ตัว C นะฮะตัว S นะฮะเห็นครับ เนี่ยเวลาเหยียบไปนะครับ เนี่ยเวลาเหยียบมันจะเหมือนแบบ เวลาเราเบาใช่ไหมเวลาเราเบา คือเหมือนจะเครื่องมันเหมือนจะวิ่งตลอดเลย เสียงมันจะตลอดเลยนะฮะเห็นไหมครับอ่ะ เนี่ยฮะเห็นไหมครับรอบจะขึ้นนะฮะเห็นไหมครับ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ที่จอมเทียนนะสาย2นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มาทางสุขุมวิทนะฮะวิ่งเส้นชายหาดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าสมัยก่อนคือเขาจะปิดชายหาดนะเขาจะปิดถนนชายหาด คือไม่สามารถเข้าไปได้ต้องเดินไปอย่างเดียวฮะแต่ว่าตอนนี้ชายหาดก็เปิดแล้วครับ ก็สามารถที่จะขับรถไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปพักที่รีสอร์ทนี้นะฮะ Rabbit Resort นะฮะวันนี้นะครับผมจะไปตัดผมนะครับให้กับ ผู้ใหญ่นะครับที่นับถือกันนะฮะก็ตัดกันมานานแล้วครับ ตัดมานานแล้วไปดูกันว่า ผมจะตัดแล้วมันจะออกมาสวยไหมเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถึงไฟแดงนะฮะซอย แยกเทพประสิทธิ์นะเราก็จะตรงไปนะฮะก็จะ เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายก็จะมีเขียนบอกนะครับว่าป้าย Rabbit Resort นะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะฮะ เอาเข้ามาก็มีป้อมยามนะฮะมี security นะครับ เดี๋ยวขอใส่แมสก่อนนะครับนิดนึง น่าจะต้องแลกบัตรนะครับทุกคน สวัสดีครับ Rabbit Resort ครับ อ๋อไม่ครับ ไปธุระครับ ต้องแลกบัตรนะฮะทุกคนครับ รีสอร์ทจะอยู่ติดกับทะเลนะฮะสามารถที่จะเดินลงทะเลได้นะ สวยมากเลยมีสระว่ายน้ำนะฮะ มีสระว่ายน้ำอยู่2ที่แล้วก็มีโรงอาหารนะครับ มี มุมกาแฟนะครับ กินกาแฟ สามารถที่จะนั่งชมวิวได้นะครับ ทุกคนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคอนโดนะฮะเป็นคอนโด ตรงนี้มีสนามเทนนิสนะฮะใกล้ถึงแล้วครับ มาได้2ทางนะทุกคนนะฮะก็มาได้ทางฝั่งทะเลก็ได้นะครับ ฝั่งทะเลก็แต่ฝั่งทะเลก็สามารถจอดรถได้นะ แต่ว่าตรงนี้คือจะส่วนตัวเลยครับ จะเข้ามาข้างหลังนะฮะ นี่ มันจะมีป้ายบอกนะเขียนว่า Rabbit Resort นะฮะ นี่ก็ถึงแล้วนะครับ เงียบสงบฮะเหมาะเลยครับเหมาะสำหรับคนที่มาพัก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาตัดผม
เปลี่ยนรถมาเรื่อยจำไม่ได้เลย
เปลี่ยนรถมาเรื่อยเป็นคนขายรถอะนะ <laughs> เป็นคนขายรถ มาทุกคนครับ วันนี้ก็อันนี้คือกระเป๋าเครื่องมือนะฮะที่จะเตรียมไปตัดผมนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไว้หนวดจำไม่ได้เหรอปกติก็ไว้หนวดอย่างนี้นะ <laughs> ได้เสื้อใหม่สวยเลย ฮะที่นี่ก็บรรยากาศกันอย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับคือบรรยากาศสวยมากนะครับ นี่ฮะ Rabbit Resort นะฮะ คือติดกับทะเลนะครับ ก็สามารถที่จะเอาน้องหมามาได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนนะครับ ไปทำภารกิจมันเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมเคยทำนะ มันนานแล้วแต่ว่าคือเรายังไม่เคยทิ้งอาชีพตัวเองนะอาชีพตัดผมนะฮะ ทำมาก็ค่อนข้างจะนานนะแต่ว่าผมมีร้านตัดผมนะอยู่ที่จอมเทียนนะครับ ซอยชัยพฤกษ์1นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากไปตัดผมนะครับก็เชิญได้นะครับอยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงนะฮะสาย2นะที่ว่าจะลงทะเลนะชัยพฤกษ์1นะครับชื่อร้านสลูเต้บาร์เบอร์นะครับ นี่ครับก็บรรยากาศไทยๆนะฮะเห็นไหมครับ บรรยากาศสวยเนี่ยตรงข้ามก็เป็นทะเลฮะเห็นไหมครับ เนี่ยถึงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับ ต้อง เดี๋ยวนะสเปรย์นะครับ ล้างมือก่อนนะครับทุกคนครับก่อนเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ขออนุญาตปิดแมสนะครับ ไปทุกคน อะไรเข้ามาเลย เข้ามาก็จะมีน้องหมานะครับสองตัว มีน้องหมาสองตัวนะครับ น่ะ จำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย จำไม่ได้ใช่ไหม นี่ฮะน้องหมาน้องหมา น้องหมา ค่อนข้างจะฉลาดมากนะครับ นี่มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ สวัสดีครับพี่ไพศาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือเก้าอี้นะครับที่เราตัดประจำ <laughs> ตัดมานานแล้ว พี่ไพศาลสบายดีนะครับ ครับผมครับ
ผมยาวแล้ว
ผมยาวมากเลยฮะ นี่ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนทรงผมให้พี่ไพศาลนะเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับคือพี่ไพศาลเขาจะตัดทรงซอยเนาะ นะครับขอโทษนะครับ ด้วยเครื่องมือฮะ ช่วงนี้ร้อนมากพี่ <laughs> เมื่อเช้ามัวแต่ยุ่งกับลูกพี่ เรียน summer ครับ ใช่ครับ เรียน summer อันนี้ก็จะตัดเป็นทรงคล้ายๆรองทรงต่ำเนาะไปซอยนิดนึงนะครับ
ทรงสว
ทรงสวใช่ไหมครับ <laughs> ก็จะเอาข้างบนออก นิดนึงนะครับ ถ้ายาวมากมันก็จะ กลายเป็นผมจะ มันจะงอปลาย เสร็จแล้วครับผมครับ นี่มาดูข้างหลังก่อน เท่มาก <laughs> ประมาณกี่เดือนนะพี่นะ ประมาณเดือนกว่าๆป่ะครับ
เดือนกว่าได้
เดือนกว่า อ๋อ เดือนกว่า นี่ฮะ ตัดเสร็จแล้วครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ จะดู นี่ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาพัทยานะฮะ มาหาที่พักสวยๆ บรรยากาศดีๆ ก็ มา Rabbit Resort ได้นะครับ ก็อยู่ติดเนี่ยสามารถที่จะเดินลงทะเลได้นะ
หาดดงตาล
เขาเรียกว่าหาดดงตาลใช่ไหมพี่
หาดดงตาลพัทยานะครับไม่ใช่สัตหีบ
หาดดงตาลพัทยานะ พี่ไพศาลเจ้าของรีสอร์ทเลยนะครับ นี่ เจ้าของรีสอร์ทเลย วันนี้ก็มาตัดผมนอกสถานที่นะครับ ยังไม่รีวิวรถนะ <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวรถต่อ โอเคครับพี่ หล่อไหม
เดี๋ยว แล้วผมไม่ได้หวีแล้วมันก็จะเด๋อๆหน่อย
ครับต้องใส่เยลต้องเซ็ต
เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมาสาดเอ้ย
<laughs> โอเคไหมทุกคนครับโอเคไหม เป็นอาชีพ ที่ทำมานานแล้วครับ แต่บางคนที่เขา คือติดตามมานานก็คือไม่รู้ใช่ไหมครับว่าผม ตัดผมได้นะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันนะ ได้สร้างคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ดีๆทำวิดีโอนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับทำมาหากินครับอย่าอายทำกินครับผมครับอย่าอายทำกินนะ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนี่ยคำสุภาษิตเนี่ยคือสามารถใช้ได้เลยครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้จะขอสัมภาษณ์พี่ไพศาลนิดนึงนะครับ มาแล้วติดต่อยังไงได้ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวขอเก็บเครื่องมือก่อนนะครับ ครับพี่ไพศาลมีช่องทางติดต่อไหมครับ
มีครับโทรมาที่ 038-251-730 ถึง 2 นะครับ หรือ ดูที่เว็บไซต์ก็ได้ rabbitresort.com นะครับ
Rabbit Resort
rabbitresort.com
ก็ที่นี่ก็จะมีที่พักแล้วก็มี
ครับครับ ครับ
อาหารเช้า
มีอาหารเช้าด้วย แล้วที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นในพัทยา
ครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นลักษณะรีสอร์ทเป็นบ้านเป็นหลัง
ครับ
ๆแบบชั้นเดียวก็มีสองชั้นก็มีนะครับ
ครับ มีทั้งหมดกี่หลังครับพี่
ไม่เยอะครับแค่ 49 ยูนิตเท่านั้นเอง
อ๋อ49เลยนะครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือว่า มันเว้นระยะห่าง
แต่ที่นี่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าใครมีน้องหมาเนาะเรา
ใช่ใช่
สามารถเอามาด้วยได้ใช่ไหมครับ
นะครับเรายินดีต้อนรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ทั้งน้องหมาทั้งแมว
ทุกประเภทใช่ไหมครับ
เยอะมากนะฮะยกเว้นสัตว์ดุร้าย <laughs> งูไม่รับนะครับงู
<laughs> งูไม่รับ
นะอย่างเต้เนี่ย
ครับผม
ติดตามให้บริการผมเนี่ยมา10 กว่าปีแล้วอย่างน้อย15 ปีได้เลย
ได้พี่ได้
นะ
ตัดผมมานานครับ
ดูแลดีมากนะครับ
ตัดให้พี่ไพศาลตั้งแต่ผมยังวัยรุ่นเลยครับตั้งแต่เป็นช่างตัดผมแรกๆเลย
อืม ใช่
ประมาณน่าจะ10 กว่าปีนะพี่นะ
ได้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 
15-16 ปีนะฮะก็
นะครับก็
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ไพศาลด้วยวันนี้นะฮะที่เสียสละเวลา
ขอบคุณมากเต้นะที่มาดูแลถึงที่บ้านเลย
ครับ ได้ โอ้ยขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอเคครับผมทุกคนครับก็วันนี้ก็ตัดผมให้พี่เรียบร้อยนะฮะกระเป๋าค่อนข้างจะน่ารักนิดนึงครับทุกคนครับอย่าเพิ่งคอมเมนต์แรงนะฮะหยิบอะไรได้ก็ใส่มาเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรีสอร์ทนิดนึงนะครับว่ารีสอร์ทที่นี่นะครับค่อนข้างจะหรูฮะราคาไม่แพงด้วยนะครับ ปกติถ้าเกิดว่ามาถ้าเกิดว่าคนที่มาทั้งครอบครัวเนี่ยคือสามารถอยู่ได้เลยนะเป็นหลังๆนะครับ ประมาณ40หลังครับค่อนข้างจะใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรีสอร์ทนิดนึงครับ นี่ฮะ ดูบรรยากาศข้างนอกก่อนครับดูบรรยากาศข้างนอกก่อนนี่ฮะเห็นไหมครับ ที่นี่ร่มรื่นมากตื่นเช้าเช้ามานะฮะตื่นเช้ามาก็คือจะมีกระรอกเลยนะมีกระรอกวิ่งผ่านนะฮะเยอะมากนะครับแล้วก็นกเนิกนะค่อนข้างจะเยอะนะตอนตื่นเช้ามาเนี่ยบรรยากาศสดชื่นนะฮะสดชื่นมากเนี่ยทะเลอยู่ตรงนี้เองฮะเห็นไหมครับ ทะเลจะอยู่ตรงนี้เองสามารถลงหาดได้เลยนะ ก็จะมีอย่างที่พี่เขาบอกมี ร้านกาแฟนะครับ ร้านอาหาร แล้วก็จะมีสระน้ำ ดูตรงนี้ก่อนครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสามารถที่จะจูงน้องหมานะครับ ถ้าเกิดมีใครมีสัตว์เลี้ยงก็สามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมาที่นี่ได้ด้วยนะฮะ ที่นี่ค่อนข้างจะโอเพ่นนะฮะ คลิปนี้ก็ทำเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนฮะ ไม่ว่าจะคุณจะทำอาชีพอะไรแล้วครับ อย่าอายครับ พูดง่ายๆคืออย่าอาย คุณทำอะไรก็ได้ครับ ที่ว่าคุณสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวคุณได้ ดูแลพ่อแม่ของคุณได้ ไม่ต้องอายเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ผมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ